เรื่องของซาอุดิอาระเบียประกาศแล้วนะว่าจะจอย mBridge ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แหละ mBridge ก็ไอเรื่องของตัว BRIC อะนะฮะ Cross Payment ก็ซาอุนะจะมีการจ่ายตัว CBDC แล้วนะฮะแล้วก็ cross กับ China นะเขาไม่ได้ระบุหรอกเขาใช้คำว่า local currency payment นะนั่นหมายความว่าบางครั้งก็จ่ายเป็นสกุลเงินจีน บางครั้งก็จ่ายเป็นสกุลเงินซาอุนะครับก็สลับกันไปสลับกันมาแล้วกัน ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้ของจีนเท่านั้นหรือใช้ของซาอุเท่านั้นนะแต่ว่าจะจอย แต่ที่แน่ๆ คือไม่ใช้ดอลลาร์คือการพูดแบบนี้แสดงว่าที่แน่ๆคือไม่ใช้ดอลลาร์แต่ใช้ของซาอุนะครับแล้วก็ใช้ mBridge mBridge เนี่ยก็คือเป็นระบบที่จีนคิดขึ้นนะฮะมีพันธมิตรเยอะอยู่แล้วนะมีเซาท์แอฟริกา มีฮ่องกง มีจีนนะฮะแล้วก็มีไทยแลนด์เข้าไปอยู่ด้วยนะ mBridge เนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้านะฮะเราก็ซาอุดิอาระเบียเองตอนนี้ก็เข้ามาแล้วงั้นหมายว่าอีกหน่อยเราจะจ่ายเงินแล้วก็ใช้ CBDC จ่ายได้เลยนะเราดูดีว่าต้นทุนการโอนชำระสินค้าเวลาส่งไปที่จีนอะไรเงี้ยหรือนำเข้าจากจีนมาเนี่ยจะถูกลงไหมนะฮะ